สวัสดีครับ ท่านผู้ชม คลิปนี้ผมก็จะพามาดู ต้นอินทนิลที่ผมปลูกไว้ที่สวน ที่ทุ่งนาบ้านทุ่ง โคกหนองนาที่ผมทำไว้ขุดไว้ให้พ่อตาดูแลครับ ว่าต้นอินทนิลเนี่ย ปลูกกี่ปีเขาถึงจะออกดอก เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นที่ผมปลูกไว้ ที่มันเป็นต้นกล้าปลูกไว้ตั้งแต่ต้นกล้าเล็กๆนะครับต้นนี้ เนี่ยครับ อินทนิลที่ผมปลูกไว้ตั้งแต่ต้นกล้าเล็กๆต้นนี้รู้สึกว่าจำได้ว่าต้นกล้าจะมาจากศูนย์เพาะชำกล้าไม้ด้วยซ้ำนะครับที่ว่าเล็กมากเลย เอามาตั้งแต่เล็กๆเลย ปลูกทิ้งไว้ ตอนนี้ก็ ต้นนี้ปลูกตั้งแต่ปี 2564 ตอนนี้ก็ 2566 2 ปีใช้เวลา 2 ปีนิดๆครับ 2 ปีนิดๆดูลำต้น ตอนแรกต้นเขา จะแตกกอออกมานะครับเนี่ย ที่ผมไปตัดออก ก็คืออยากให้มันเหลือแค่ต้นกระโดงจริงๆมันมีขึ้นมา3ต้นแต่ว่าผมไปตัดออกไปต้นหนึ่ง จะเห็นได้ว่ามันแตกมันจะพยายามจะแตกออกมาอีกแล้วครับเนี่ย ผมอยากเก็บไว้แค่จริงๆผมอยากได้แค่ต้นเดียวแต่ว่าธรรมชาติของต้นอินทนิลเนี่ยเขาจะแตกกอขึ้นมา ถ้าปลูกจากต้นกล้าเล็กๆเขาจะแตกกอขึ้นมา แล้วจะทำให้มันมีหลายกิ่ง เนี่ยผมก็เหลือไว้แค่สองกิ่งกระโดง2ต้น ก็จะให้มันเป็นต้นอินทนิลคู่ขึ้นไป นะครับต้นที่3ที่ผมตัดออกผมพยายาม จะแตกขึ้นมา มาดูใกล้ๆดูใบเขาครับได้รับฝนช่วงหน้าฝนก็จะชุ่ม ฉ่ำอย่างเงี้ยครับใบก็จะแตกแต่จะมีแมงมากินบ้างนะครับใบแต่นี้ไม่เป็นปัญหาครับให้กินก็กินไป แมงมันจะกินก็ให้มันกินไปครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากเพราะว่ามันเป็นไม้ป่า ยังไงเขาก็จะหาวิธีเอาตัวรอดของเขาแหละเดี๋ยวแมงมันกินอิ่มมันก็ไปครับ พอมันกินอิ่มเสร็จมันก็จะไป ทั้งนี้มันก็ต้องมีระบบนิเวศของมันด้วยครับ ถ้าแมงมันมากินก็แสดงว่าระบบนิเวศมันยังไม่ 100% ยังไม่สมบูรณ์ เพราะว่ายังไม่มีนกมาคอยกำจัดแมลงเดี๋ยวต่อไปถ้าต้นไม้โต หรือว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวนกเขาจะมาคอยกำจัดแมลงช่วยเราครับ ระบบนิเวศเขาจะจัดการกันเอง ธรรมชาติ จะจัดการกันเอง ผมจะให้ดูดอก นะครับเห็นว่ามันออกดอกแล้วนะครับออกดอกตั้งแต่ ก่อนฝนละ ก่อนช่วงหน้าฝนละ แต่นี้ก็จะเป็นดอกชุดที่2หลังจากที่ปลูกแสงมันจะย้อนๆหน่อยแสงท้องฟ้ามันจะไม่ค่อยสว่างนะครับวันนี้ฝนตกผมถ่าย ตอนที่ฝนกำลังตกปล่อยๆตอนเนี้ยอันนี้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ เนี่ยดอก ออกแล้วนะครับ2 ปี อินทนิลไม่ต้องรอนานครับปลูกแค่2 ปีได้เลย สวยครับ ไม้ที่ผมชอบชนิดหนึ่งอินทนิลดอกเขาจะสวยผมชอบ ผมจะพาไปดูผิวลำต้นใกล้ๆ เนี่ย มันจะมืดไปหน่อยนะครับกล้องผมไม่โฟกัสเลย เดี๋ยวผมเปิดแสงช่วยได้ไหม ไม่ได้ไม่ชัดมืด แสงไม่เข้าเลย ไม่เป็นไรครับเนี่ยครับลำต้นเขา ผิวลำต้น ให้พี่น้องได้รับชม แล้วไปเปรียบเทียบกับตะแบกดูครับ มันก็มีความต่างชัดเจน ต่างอย่างเห็นได้ชัด นี่อินทนิล อินทนิลน้ำนะครับส่วนอินทนิลมันก็จะมี2อินทนิลอีกแหละ อีกอินทนิลหนึ่งก็จะเป็นอินทนิลบก ตัวนั้นอ่ะ ดอกจะสวยมาก จะสวยกว่าอินทนิลน้ำอินทนิลบกนะครับดอกสวยกว่าแต่ว่าลำต้นพวกอะไรเป็นสมุนไพรไม่ได้ เป็นยาไม่ได้ไม่มีแบบคุณสมบัติที่จะเป็นสมุนไพรแต่ว่าอินทนิลน้ำเนี่ยเปลือกเขาอะไรเงี้ยมันจะเป็นสมุนไพรได้ ส่วนเป็นเอาไปใช้ยังไงเดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลใน อินเทอร์เน็ตอีกทีครับ นะครับ ดูดอก สวย ดอกสีชมพูอ่อนๆครับ ซึ่ง คลิปนี้ผมก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ